สวัสดีครับพี่น้องหนุ่มนาโนนครับ มื้อนี้มาอัปเดตคาเฟ่ญี่ปุ่นอีสานนะครับพี่น้อง คืบหน้าไปเติบหนึ่งนะครับ ถ้าบ่มีอิหยังขัดข้องก็ประมาณวันที่ 10 ก็คงจะได้เปิดเป็นทางการนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเร่งไม้เร่งมือประดับประดาตกแต่งนะครับ มีโคมแดงเนาะ โคมแดงโคมไฟรอบๆ บ่ว่าจะเป็นศาลาและก็สถานที่ต่างๆนะครับ ยามคืนมาสว่างไสวด้วยแสงสีนะครับ ทางนี้นะครับ ก็ดอกซากุระนะครับ เอามาประดับใส่กับต้นแสงโดยการประยุกต์นะครับ ประยุกต์เข้าใส่กันนะครับ นี่พี่น้องนะครับ ประยุกต์เข้าใส่กันนะครับ เป็นจุดถ่ายรูปนะครับ <coughs> หลังจากมีการโพสต์การแนะนำไปในแพลตฟอร์มต่างๆ บ่ว่าจะเป็นเพจ เป็นเฟซบุ๊ก เป็นติ๊กต็อก เป็นยูทูบนะครับ ก็มีคนเข้ามาถ่ายรูปหลายนะครับ เมื่อวานก็เบิดมื้อ ผู้นั้นมาผู้นี้มาถ่ายรูปนะครับ เขาบอกว่าเป็นสถานที่งามว่าซั่น งามเป็นตาเบิ่ง ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก นายแบบนางแบบก็มาได้วานเนี่ย <laughs> บ่ได้ถ่ายเบิ่งซั่นล่ะนะครับพี่น้องนะครับ บ่ว่าจะเป็นมุมของป้าย มุมของทางเข้านะครับ ทางเข้าประตูโค้ง <laughs> แม้แต่พื้นถนนนะครับ พื้นต่างๆนะครับ ก็มีการประดับประดาลวดลายสไตล์ญี่ปุ่นเนาะนะครับ สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ครับ ก็คงจะถ้าหากมีรายการเปิดเป็นกิจลักษณะก็จะมีการวางโต๊ะวางเตียงวางผังนะครับ เพราะว่าผู้บางท่านก็อาจจะบ่มักข้างใน อยากมานั่งเอาบรรยากาศข้างนอกเนี่ย เป็นนาโนนก็บ่มักดอกข้างใน มักอยู่มุมไหนมุมหนึ่งจังซี่นะครับ ลี้กินเงียบๆผู้เดียวอยู่มุมนั่นว่าเถาะ จิบผู้เดียวเงียบๆ <laughs> นะครับ นะครับ แล้วเตรียมโต๊ะเตรียมเตียงนะครับ ทางเข้านะครับ แต่ก็จะจำลองเนาะ จำลอง บ่ว่าจะเป็นหลักลาย หลักสะท้อนแสง จราจรต่างๆนะครับ คล้ายๆกับถนนนะครับ เดี๋ยวจะหาทางเอาโม่นี่ไปเก็บอยู่ จักสิเก็บไส <laughs> เพราะว่าหม่องนี้ก็อาจจะเฮ็ดเป็นหม่องนั่งหม่องหนึ่งนะครับ แล้วจะมีการจัดนะครับ เป็นโต๊ะนั่ง อาจจะเป็นแขก VIP ที่เพิ่นมักบรรยากาศทางนอกนะครับ ส่วน VIP ที่มักบรรยากาศทางในก็เอาพี้ละเนาะ ทางในพี้ละนะครับ เดี๋ยวกำลังเตรียมโต๊ะเตรียมเตียงจัดวางผังซะก่อนนะครับ มุมนี้เป็นมุมพักผ่อนผู้บางคนว่าข่อยมักธรรมชาติว่าซั่น เขามานั่งหลบอยู่แถวนี้ก็ได้นะ นั่งกินอาหารก็ได้นะ นั่นเดินนะครับ บางคนเขาไปให้อาหารปูอาหารปลา หยอกปูหยอกปลาเล่นเนี่ยนะ ลอยน้ำเป็นหมู่วุ่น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  ได้บรรยากาศ มีเสียงน้ำตก ถ่ายรูปภาพวิวต่างๆ เนี่ย ปลากำลังเล่นน้ำวุ่นวันวุ่นวันอยู่นี่นะครับ เสียงนกเสียงกา นะครับ พรางแสง หน้าทางเข้าก็เป็นรูปปลาคาร์ฟตัวบักใหญ่ <laughs> ภาพวาด อันนั้นของจริงลอยอยู่ในสระ อันนี้ภาพวาดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวคงจะค่อยปรับปรุงไปเนาะ ค่อยปรับปรุง ค่อยแต่งไป เดี๋ยวก็คงจะงามเองนะครับเนาะ ตอนนี้ก็กำลังดูแล กำลังจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เพื่อให้พร้อมทันวันที่ 10 นะครับ ทันวันที่ 10 นี่ ถ้าจะเปิดเป็นทางการนะครับ ตอนแลงๆนะครับ หลังจากมีมืดแล้วมีแสงมีสีมากอะ มีนายแบบนางแบบ ทั้งสมัครเล่นทั้งมืออาชีพนะครับ พากันมาถ่ายรูปมาเซลฟี่นะครับ แล้วก็เอาลงตามสื่อต่างๆนะครับ เพื่อเผยแพร่นะครับ สำหรับญี่ปุ่นอีสานแลนด์มาร์คแห่งใหม่ แล้วก็รอบๆทั้งพุ้นนะครับ มีการขึ้นป้ายบ่อตกปลามุมพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอารถมาปรับพื้นที่ แล้วก็เฮ็ดให้มันเรียบๆ สำหรับท่านที่อยากจะสัมผัสบรรยากาศหน้าหนาวบ่เนี่ย มีจุดกางเต็นท์กางหยังพู้นรอบๆสระพุ้นนะครับ พวกสาธารณูปโภคครบครัน บ่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องในพร้อมเนาะนะ โรงครัวนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะตกปลาคือมาเฮ็ดกินเอง รับเอาบรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง หลังจากคร่ำเครียดกับงานมาดน มื้อใดก็นั่งแต่อยู่กับโต๊ะ มื้อใดก็อยู่แต่หน้างาน เซ็งเว้ยว่าซั่น ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศกางเต็นท์นะครับ ค้างคืนค้างแรมหยังก็ว่าไป แล้วจะเฮ็ดเป็นแบบทัวร์ครบวงจรเนาะ แบบออนทัวร์ ออนทัวร์ว่าเนาะนะครับ เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ว่าได้การตอบรับดีส่ำใดนะครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องนะครับ คืบหน้าจะได้จะมาว่ากันอีก สวัสดีครับผม